ขอบคุณค่
อีกปี
ขอบคุณ
ะ
หนึ่ง
มากๆเลยค่ะ
เขาเรียกว่า back to back ใช่ไหมคะ
<chuckles> ต้องขอบคุณแฟนคลับแล้วต้องขอบคุณ
แฟนคลับ
Nine Entertain ด้วยค่ะใช่
รางวัลนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ตอกย้ำความเป็นมหาชน ความเป็นหนึ่งในใจแฟนๆเลยไหมคะสำหรับทั้งคู่เอง
หนูว่าทุกคนก็ลุ้นลุ้นไปด้วยกั่นมากๆว่าแบบว่าปี
อืม ใช
อืม
นี้จะได้หรือเปล่า
เพราะ
อืม
ว่าทุกคนที่มีชื่อเข้าชิงก็คือทุกคนเก่งมากแล้วก็
เก่งเก่งหมดเลยค่ะ
อืม
เราแบบ appreciate กับรางวัลมากๆเพราะว่าแฟนคลับเขาก็เก่งมากค่ะที่แบบ
อืม
ทำให้เรายังอยู่ตรงนี้ได้จนถึงทุกวันนี้จริงๆค่ะที่ทำผลงานแล้วก็
ใช่
อยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะแฟนคลับ
เพราะแฟนคลับใช่ค่ะ
เลยจริงๆค่ะ
ก่อนหน้านี้มีแอบคาดหวังไหมคะว่ารางวัลนี้จะตกเป็นของเราไหม
อ๋อไม่ค่ะ
โอ้ไม่ไม่ค่ะใช่
ไม่ทั้งสองเลย
<chuckles> ไม่
ไม่คิดว่าปีนี้จะได้ค่ะ
ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยด้วย
แต่ว่าความรักใช่ไหมคะทำให้มาถึงจุดนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เห็นว่า มีสุนทรพจน์เล็กๆใช่ไหมคะที่ Leave it อะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อกำลังจะถามว่าสุนทรภ
อา
แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
เออ
เออเอาอีก
ลองทำอีกครั้งหนึ่งใส่กล้องได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
หนึ่งสอง
สองสาม We did it
We did it baby
อาปีก่อนก็เหมือนว่ามีคำนี้ด้วยเหมือนกัน
baby <laughs>
เธอเริ่มพูดอันนี้ตั้งแต่ตอนไหนนะ
อันนี้เกิดขึ้นที่
ก็งานประกาศรางวัลเหมือนกัน
ใช่ใช่
อื
ใช่
ค่ะแล้วแบบว่ามัน
ม
<tsk> เหมือนในหัวใจมันใจฟูมากจนพูดอะไรออกมา
อืม
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะใช่คือเราอยู่กันแบบครอบครัวมากๆก็เลยแบบว่าอยากเรียกทุกคนแบบนี้ใช
อืม ค่ะ อืม สำห่รับรางวัลนี้มันจะมีผลต่อเราในอนาคตในอาชีพการงานนี้ยังไงบ้างคะสำหรับทั้งสองคนเลย
โอ้โฮหนูรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเป็นแรงผลักดันที่ดีมากๆเรารู้สึกว่าก็อย่างที่หนูบอกว่าเราอะผลิตผลงานหรือว่าตั้งใจสร้างผลงานสร้าง
อืม อาใช่
character ตัวละครหรือว่าทุ่มเทกับการเอาชีวิตอะไปทำงานมากๆเลยค่ะพี่แล้วรู้สึกว่าถ้าแฟนๆได้มีความสุขแล้วก็ได้เสพผลงานดีๆจากพวกเราทั้งคู่
อืม
ใช่
ฟรีน-เบคกี้แล้วมันทำให้เขาแบบ happy กับสิ่งเนี้ยแล้ว
อืม
อืม
มันทำให้เราอยากทำงานทุกวันจริงๆแล้วก็อยากมีชีวิตอยู่เพื่อพวกเขาจริงๆ
อืม
อืมสำหรับพี่เบกกี้ด้วย
ใช่
เราอยากพัฒนาตัวเองเสมออยู่แล้วแล้วแบบว่าคือตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงคือ
อืม
เป็นคนที่ shy แล้วไม่พูดอะไรเลยแบบ introvert สุดๆคือแบบ
อืม
ตอนนี้คือเติบโตมา
<chuckles>
มากๆต้องขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยตลอดเวลาแบบว่า
อืม
อยากคอยพัฒนาตัวเองแม้ว่าจะเจอบทบาทอะไรหรือความท้าทายอะไรก็จะบอกตัวเองว่าสู้นะเบคสู้นะเบคอีกนิดหนึ่งฮึบๆๆแล้วพอทำได้จริงๆอะมันจะรู้สึกว่าเออ
อืม
you ก็ทำได้นี่แบบว่าแม้ว่าจะเจออะไรก็ผ่านไปได้ค่ะ
อืม
อืม เห็นว่ารางวัลนี้ไม่ใช่ของเราแต่ว่าเป็นของทุกๆคนที่
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่เรารู้สึกว่าคืออย่างที่หนูบอกว่าพอมันมีฟรีนมีเบกกี้แล้วตั้งแต่จุดเริ่มต้นเล็กๆของพวกเราอะ มันไม่ success เลยพี่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีแฟนคลับจริงๆแบบ
ใช่
อืม
หนูอยู่ทุกวันนี้ด้วยกันเพราะว่าแฟนคลับจริงๆใช่ถ้าสมมติว่าเราผลิตผลงานหรือว่าร้อนอะไรออกไปแล้วไม่มีคนเสพไม่มีคนดูก็ไม่มีค่าเลยค่ะใช่
แฟนคลับใช่ค่ะ ไม่มีคนดู
อืมสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะฝากขอบคุณกำลังใจทุกๆอย่างทั้งที่อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ที่อยู่ทางบ้านด้วยอยากฝากอะไรไหมคะ
ครับ
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ support ฟรีน-เบคกี้ตลอด แล้วก็ทั้งที่มาเชียร์เจ็บคอไหมคะ กินน้ำด้วยนะคะ
<laughs> เป็นห่วงใช่ไหมคะ
ใช่เป็นห่วงค่ะ
ใช
เป็นห่วงเสม่อเลย
<chuckles>
บอกว่าอย่ากรี๊ดเยอะนะคะ
<laughs> ไม่ทันแล้ว
เธอเราอายคน
<laughs>
ล้อเล่นรับรู้ถึงความรักเสมอค่ะ
อืม
ก็ทั้งที่อยู่ในฮอลล์แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านด้วยก็เดี๋ยววันนี้จะไปอ่านแฮชแท็ก
ใช
ใช่ว่าแบบทุกค่นเป็นยังไงบ้างดีใจมีความสุขมากๆไหมนะคะ กับวันนี้ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกเนาะจนถึงวันนี้ก็อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
แล้วก็เติบโตไปด้วยกันไปเรื่อยๆค่ะ
ยังมี inter fan อีกเนาะที่ support เรา
ใช
ใช่อาเบกกี้
่ค่ะ
ด้วย
inter fan ค่ะ
<laughs>
Google แปลภาษาหน่อยค่ะ
ก็แป๊บนึงนะปรับภาษา <laughs> I would like to say thank you so, so much from both Freen and I.
ได้ค่ะ อืม
We appreciate your support from the beginning to now. We know it's hard to follow us when you don't understand the language or you live so, so far. Okay ป่ะ <laughs> โอเคใช่ไหม
อ่าโอเค
But we use the middle language called love, and we always appreciate everything you do. Like, no matter how big or small, maybe you flying over or you sending us little
อืม
ค่ะ
notes or anything, or little tweets, morning, good night, everything is
อืม
so, so sweet. And I'm someone who always tries to learn the language, so I can try to, we can try to communicate in your language, and we can talk more and everything.
อืม
And yeah, so thank you, thank you so, so, so much, and hope we can meet one day นะคะ
สุดท้ายค่ะฝากผลงานเราหน่อย
ค่ะ ก็อันดับแรกฝากปิ่นภักดิ์ก่อนนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้เร็วๆนี้ที่แปลว่าพูดได้ปะนะ
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ที่
อ๋อ
<chuckles>
แปลว่าเร็วๆนี้
ยังพูดไม่ได้
<laughs> ที่แปลว่าเร็วๆนี้มากๆแบบเร็วๆ
ค่ะ
<chuckles>
นี้มากๆไม่กี่เอ้ยพูดไม่ได้หรอก
ไม่กี่อึดใจเนาะ
ไม่กี่อึดใจจริงๆใช่
อีกนิดนึง ใช่ค่ะ
ก็ฝากปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะซีรีส์ของพวกเราอนินปิ่นใช่ก็ period มาดูซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยแล้วก็
ใช่ ใช่ ก็ตั้งใจ
ใช
มากๆค่ะ
่ความน่ารักของปิ่นกับอนินด้วยใช่ค่ะ
แล้วก็ฝาก
ยูเรนัส
Uranus ด้วยนะคะ Uranus 2324 ก็จะเข้าโรงภาพยนตร์เดือนหน้าแล้วนะคะ
ใช่
วันที่ 4
4 กรกฎาคมค่ะในโรงภาพยนตร์ค่ะแล้วก็มี
อืม
แวม
อ๋อ เอาเลย ฝากเลยเหรอ <laughs> ใช่ค่ะ
ได้ฝากได้เลยค่ะ
ก็จะมีVamp the Series ด้วยนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะแล้วก็ไล
ผลงานรัว
ในไหนคะ
ที่สองเนอะอยากให้แบบว่าขอบคุณกันละกันนิดนึง
ได้หนูขอฝากไรเดอร์ก่อนได้ไหมพี่ชอย
ได้ฝากเลยขอโทษ
ได้ได้
ได้
ขอโทษ
<laughs> หนูขอฝากไรเดอร์ด้วยนะคะเดี๋ยวจะถ่ายเดือนหน้าแล้วใช่ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูกับพี่โอด้วยค่ะ นะคะนะคะ
ขอให้ขอบคุณกันละกันนิดนึงปีที่สองแล้ว
ขอบคุณกันละกัน เอ่ อ อ่า ใช่เมื่อกี้เราก็คุยกันว่าเอ้ยเราลืมฝากบนเวทีแฮะ
ลืมขอบคุณเออใช่
แล้วเราก็เอ้ยไม่เป็นไรเราตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ
ใช่
ค่ะก็หนูก่อนเหรอ
ได้ได้ค่ะ
โอเค ก็ขอบคุณพี่ฟรีนที่คอยเติบโตด้วยกัน
อืม
แม้ว่าวันไหนที่จะ ถ้าวันไหนหนูทำตัวไม่น่ารักหรือว่า ต้องmake a mistake หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่ยังอยู่ข้างๆคอยสอนคอยอะไรอย่างงี้ก็
อืม
appreciate มากๆนะคะ
อืมอืมค่ะ ก็พี่อยากจะขอบคุณเบคที่อยู่ข้างๆเสมอใช่แล้วก็ เป็นรอยยิ้มให้เสมอคืออย่างที่บอกว่าแบบบางทีพี่ก็อาจจะนิ่งอะไรเงี้ยแบบไม่ยิ้มไม่อะไรแต่ก็เออก็เห็นรอยยิ้มหนูเสมอแหละแล้วก็เป็นเด็กแบบหน้าเปื้อนยิ้มอ่ะก็
อืม <laughs>
อืม
เป็นยิ้ม
เพื่อนยิ้มหมายถึงว่าไม่ว่าสถานการณ์อะไรก็จะยิ้มอ่ะไม่
ยิ้มตลอดเวลา
อ๋อ
เออประมาณนั้นใช่ก็อยู่เป็นความสดใสให้กับทุกคนนานๆแล้วก็
ครับ
บางวันไม่สดใสก็ได้ไม่เป็นไรนะแบบชีวิตคนเรามันก็ประมาณนี้แหละพี่ก็เข้าใจใช่
อันนี้ก็ยิ้ม
ใช่เราก็บางทีก็รู้สึกอะไรอย่างนั้นได้เหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ต้องกดดันตัวเองเยอะใช่ก็
อืม
อยู่ข้างๆเสมอไม่ว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่ๆขอบคุณค่ะขอบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยไหม